สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบางคนถึงรวยขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่บางคนถึงทำงานหนักเหมือนกัน แต่กลับยังติดอยู่กับชีวิตทางการเงินแบบเดิมๆ คุณเชื่อไหมว่า หนังสือเพียงเล่มเดียว อาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเราได้ทั้งชีวิต ที่นี่คือ MildJourney เส้นทางแห่งการเติบโต ช่องที่จะพาคุณค้นพบมุมมองใหม่ๆ จากหนังสือดี และแปลงมันให้กลายเป็นพลังในการใช้ชีวิตจริง วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือเล่มหนึ่ง ที่เปลี่ยนมุมมองการเงินของคนทั้งโลก หนังสือเล่มนั้นคือ Rich Dad Poor Dad โดย RobertKiyosaki หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่การสอนวิธีหาเงินแต่เป็นคู่มือในการสร้างทัศนคติ และความคิดทางการเงินแบบคนรวย ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าทำไมบางคนถึงรวยขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่บางคนถึงทำงานหนักเหมือนกัน แต่กลับยังติดอยู่กับชีวิตทางการเงินแบบเดิมๆ คุณเชื่อไหมว่า หนังสือเพียงเล่มเดียว อาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเราได้ทั้งชีวิต ที่นี่คือ MildJourney เส้นทางแห่งการเติบโต ช่องที่จะพาคุณค้นพบมุมมองใหม่ๆ จากหนังสือดี และแปลงมันให้กลายเป็นพลังในการใช้ชีวิตจริง วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนมุมมองการเงินของคนทั้งโลก หนังสือเล่มนั้นคือ Rich Dad Poor Dad โดย RobertKiyosaki หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่การสอนวิธีหาเงิน แต่เป็นคู่มือในการสร้างทัศนคติและความคิดทางการเงินแบบคนรวย ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าทำไมบางคนถึงรวยอย่างรวดเร็ว และทำไมคนส่วนใหญ่ยังคงติดกับดักเงินเดือน ถ้าคุณพร้อม เราจะมาลุยกันทีละขั้นตอน ตั้งแต่ความแตกต่างระหว่างพ่อรวยกับพ่อจน ไปจนถึงวิธีสร้างรายได้แบบ PassiveIncome และสร้างชีวิตที่คุณต้องการได้จริง 1. ความแตกต่างระหว่างพ่อรวยกับพ่อจน ก่อนอื่นต้องเข้าใจตัวละครหลักในเรื่องครับ พ่อจน พ่อแท้จริงของคิโยซากิ มีการศึกษาสูง เชื่อมั่นในระบบการศึกษาและการทำงานหนัก พูดเสมอว่า เรียนให้สูงสูงทำงานมั่นคง เงินจะตามมา แต่สุดท้ายแม้เรียนจบสูงทำงานหนัก ก็ยังเจอปัญหาเงินไม่พอ พ่อรวย พ่อของเพื่อนสนิทของคิโยซากิ ไม่มีการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยสูง แต่เข้าใจเรื่องเงินและการลงทุน เน้นสร้างความรู้ทางการเงินมากกว่าการทำงานหาเงินอย่างเดียว ใช้เงินทำงานให้ตนเอง แทนที่จะทำงานให้เงิน คนรวยสร้างเงินให้เงินทำงาน แต่คนจนทำงานเพื่อเงิน ตัวอย่างเช่น พ่อรวยจะซื้อบ้านให้เช่า สร้างรายได้ต่อเนื่อง ส่วนพ่อจนซื้อบ้านเพื่ออยู่เอง จึงมีแต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น 2. การสร้างความรู้ทางการเงิน คิโยซากิย้ำว่า การศึกษาทางการเงินสำคัญกว่าการศึกษาในโรงเรียน โรงเรียนสอนให้เราเป็นคนทำงานดี แต่ไม่สอนให้เรารู้จักลงทุนหรือเข้าใจเงิน การรู้จักอ่านงบการเงินเบื้องต้น และเข้าใจว่าเงินเข้าและเงินออกของคุณคืออะไร เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ แนวทางสร้าง Financial Education 1. เรียนรู้การอ่านงบการเงินเบื้องต้น 2. เข้าใจว่าเงินไหลเข้าเงินไหลออกของคุณคืออะไร 3. เริ่มเรียนรู้เรื่องลงทุน เช่น หุ้น อสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจขนาดเล็ก ตัวอย่างเช่น คนที่รู้จักงบการเงินสามารถตัดสินใจซื้อกิจการหรือหุ้นที่มีศักยภาพ ทำให้เงินทำงานให้เราแทนที่จะพึ่งเงินเดือนเพียงอย่างเดียว 3. ความสำคัญของสินทรัพย์ versus หนี้สิน นี่คือหัวใจสำคัญของ Rich Dad Poor Dad สินทรัพย์ คือสิ่งที่นำเงินเข้ากระเป๋าคุณ เช่น บ้านให้เช่า หุ้น ธุรกิจที่สร้างรายได้ เงินปันผล หนี้สิน คือสิ่งที่เอาเงินออกจากกระเป๋าคุณ เช่น รถหรู บ้านหลังใหญ่ที่ต้องจ่ายผ่อนสูง ของฟุ่มเฟือย คนทั่วไปคิดว่า ฉันรวยเพราะมีบ้าน มีรถ แต่จริงๆ แล้ว ถ้าสิ่งเหล่านั้นเป็นหนี้สิน มันไม่ได้ทำให้คุณรวย คนที่ซื้อรถราคา 2 ล้าน ผ่อน 5 ปี จะจ่ายดอกเบี้ยและค่าเสียหายอื่น ๆ ทำให้เงินออกจากกระเป๋าทุกเดือน ในขณะเดียวกัน คนรวยจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ให้เช่า แม้ว่าจะต้องผ่อน แต่รายได้ค่าเช่าจะมากกว่าค่างวด ทำให้มีเงินเหลืออยู่
4. วิธีคิดแบบผู้มั่งคั่ง Mindset of the Rich พ่อรวยสอนว่า ไม่ทำงานเพื่อเงิน ทำให้เงินทำงานให้คุณ กล้าคิดและลงมือทำแม้มีความเสี่ยง มองหาโอกาสแทนที่จะกลัวล้มเหลว พ่อจนมักจะคิดว่า อย่าผิดพลาด ต้องปลอดภัยไว้ก่อน ทำงานหนักแต่ไม่รู้วิธีให้เงินทำงาน ยกตัวอย่างเช่น คนรวยจะคิดแบบว่า ฉันจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่สร้างรายได้ได้มากกว่าใช้เงินไปซื้อรถใหม่ เคล็ดลับ Mindset ของคนรวย 1. รู้จักถามตัวเองว่าสิ่งนี้สร้างรายได้หรือเปล่า 2. มองหาความรู้ทางการเงินตลอดเวลา 3. กล้าที่จะลงทุนแม้ต้องเสี่ยง แต่เสี่ยงอย่างมีการวิเคราะห์ 5. การลงทุนและสร้างรายได้แบบ PassiveIncome PassiveIncome คือ รายได้ที่ไม่ต้องแลกด้วยเวลาโดยตรง เช่น ค่าเช่าบ้าน คอนโด อาคารพาณิชย์ เงินปันผลจากหุ้น ธุรกิจที่สามารถทำงานเองได้โดยไม่ต้องพึ่งคุณ100%พ่อรวยแนะนำ อย่าทำงานแลกเงินอย่างเดียว สร้างสินทรัพย์ที่ทำให้เงินเข้ามาเอง ยิ่งมี PassiveIncome มาก เงินก็จะทำงานให้ชีวิตคุณ ยกตัวอย่าง หากคุณมีคอนโด2ห้องให้เช่าเดือนละ 15,000 บาท รวม 30,000 บาทต่อเดือน นั่นคือเงินเข้ากระเป๋า แม้คุณไม่ทำงาน 6. ความเสี่ยงและการจัดการความเสี่ยงทางการเงิน คนส่วนใหญ่กลัวการลงทุนเพราะกลัวเสียเงิน แต่ความเสี่ยงที่แท้จริงเกิดจากการไม่มีความรู้
พ่อรวยแนะนำ51นะครับ ให้เราลองดูทางก็คือ เรียนรู้ก่อนลงทุน 2. เริ่มต้นจากการลงทุนเล็กๆ แล้วค่อยขยาย 3. จะกลัวการล้มเหลว แต่ให้ใช้ความล้มเหลวเป็นบทเรียน คนที่ลงทุนอสังหาโดยไม่ศึกษาตลาดอาจขาดทุน คนที่ศึกษาและวิเคราะห์ตลาดจะรู้ว่าต้องซื้อที่ไหน ราคาเท่าไหร่ และทำอย่างไรให้ได้กำไร สรุปคือ การจัดการความเสี่ยงเท่ากับ การศึกษา บวกการวางแผน บวกการลงมือทำ วันนี้เราผ่านทุกหัวข้อสำคัญจากหนังสือ Rich Dad Poor Dad มาด้วยกัน ความแตกต่างระหว่างพ่อรวยกับพ่อจน ไม่ใช่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องทัศนคติ การสร้างความรู้ทางการเงิน เรียนรู้และเข้าใจเงินก่อนจะหาเงิน สินทรัพย์วัสหนี้สิน รู้จักแยกสิ่งที่สร้างเงินกับสิ่งที่เอาเงินออก Mindset ของคนรวย กล้าที่จะคิดต่างและลงมือทำ PassiveIncome ให้เงินทำงานแทนเรา การจัดการความเสี่ยง ลงทุนอย่างมีความรู้และวิเคราะห์ สิ่งที่คนควรทำต่อจากนี้ก็มี 1. เริ่มสังเกตเงินไหลเข้าไหลออกของตัวเอง 2. เริ่มลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ 3. พัฒนาทัศนคติทางการเงินแบบคนรวย และย้ำไปนะครับว่า คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน แต่ทำให้เงินทำงานเพื่อชีวิตของเขา ถ้าคุณนำแนวคิดนี้ไปใช้จริง คุณก็สามารถเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณได้เช่นกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของคุณ เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสเริ่มต้นสร้างความมั่งคั่งแบบแท้จริง ทุกการอ่านคือการเดินทาง ทุกบทเรียนคือก้าวแห่งการเติบโต นี่คือ MildJourney เส้นทางแห่งการเติบโต พื้นที่เล็กๆสำหรับคนที่อยากพัฒนาตัวเองไปทีละก้าว ขอบคุณครับ